Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนร่วมมือกับ blog ยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย ok nation dot net bloggang exteen และ blogspot จาก Google จัดงานประกาศผลรางวัล blog หรือเครื่องมือสื่อสารรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการประกาศข่าวสาร แสดงความคิดเห็น การเผยแพร่ผลงาน เล่าเรื่องส่วนตัว ซึ่งก็กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ งานนี้ก็เลยถือเป็นการรวมพลคนสร้าง blog หรือ blogger ที่เราเนี่ยอาจจะเคย search ค้นๆ แล้วก็ใช้ข้อมูลสนุกสนานกับเว็บ blog ของพวกเขามาแล้ว แต่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน ก็ได้มาเจอกันในงานนี้แหละค่ะ โดยมีเจ้ากระทรวง ไอ ซี ที นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพให้เกียรติเป็นประธานค่ะ และเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีการเพิ่มสาขารางวัลพิเศษขึ้น คือเทิดพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา เพื่อให้ประชาชนหรือ blogger จากทุกที่ได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และก็ตกเป็นของ blog เจ้าหญิง โดยคุณชุติมาชูรอดค่ะ
มีความตั้งใจทำ แล้วก็ภาษาให้ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือเราเขียนเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นควรระวังเรื่องภาษาเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ข้อมูลค่ะ
โอเคค่ะ
ตัวสะกดด้วยค่ะ ตัวสะกด
ตัวสะกดสำคัญมากใช่ไหมคะ
ตัวสะกดภาษาไทยสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ เขียนให้ถูกๆนะคะ
รางวัลชนะเลิศแต่ละสาขานะคะ เริ่มจาก Business ได้แก่ blog แมลงเม่า โดยคุณชลิตาสมบูรณ์เรืองศรีและคุณจักรินทร์พงศรีรัตน์ที่แถมรางวัลการออกแบบ blog ยอดเยี่ยมไปอีกหนึ่งรางวัล สาขาการศึกษาหรือ Education ได้แก่ blog ชาลี โดยคุณชลิยาทองมัง สาขา Entertain ได้แก่ blog จินตการ โดยคุณสมชัยสืบโอลาน สาขา Home and Decor ได้แก่ blog กระต่ายลอยคอ โดยคุณนิชยานุนภักดี สาขา Health Sport and Family Blog ได้แก่ blog บูมเพลย์โดยคุณสุชาดาตันสิริมาศ สาขา Recreation Blog ได้แก่ blog ของน้องซาลาเปา โดยคุณสุภชัยยาสัทธา สาขา Shopping and Beauty Blog ได้แก่ blog บูเบ้โซสวีทโดยคุณศักรัตน์เปี่ยมวรนันท์ สาขาวิทยาศาสตร์ได้แก่ blog Energy ไทย โดยคุณปาริชาสุทธิประสิทธิ์ สาขา Citizen Reporter Blog หรือนักข่าวพลเมือง ได้แก่ blog เฟิงชุย โดยคุณดารานีเวชพงษา สาขา Travel and Photo Blog ค่ะ ได้แก่ blog Duet Diary การนำเที่ยวแบบน่ารักน่ารักของคุณกิติคุณอัศวินทรางกูล รางวัลชนะเลิศในสาขา Best Teen Blog ได้แก่ blog เยาวชนนะคะ ตกเป็นของน้องต้นหลิวกับ blog ต้นหลิวเองค่ะ สาขา Best Writing ได้แก่ blog โคโคยาดีโดยคุณพีรพงษ์เตชะทัตตานนท์ ส่วนรางวัลใหญ่ Best of the Best ประจำปี สองพัน สิบเอ็ด ได้แก่ blog แอปรีวิวโดยคุณวรวิสุทธิ์พินโยยาง ที่พ่วงรางวัล blog ไอทียอดเยี่ยมไปครองอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะ iPhone นะครับผมก็คือจริงๆ ครอบคลุมถึง โอ เอส อื่นๆด้วยอย่าง BlackBerry เอง Android เองใช่ไหมครับ แต่ว่าพอดี iOS เนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นช่วงเริ่มต้น ช่วงเริ่มต้นที่ตอนนั้น iPhone มันกำลังฮิต แล้วก็มีแอปเยอะไปมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็เริ่มเอาแอปของของ โอ เอส อื่นๆเข้ามาเข้ามาแล้วด้วยครับ
แล้วในอนาคตเนี่ยวางแผนที่จะสร้าง blog อะไรใหม่ ๆ อีกไหมคะ
คือตอนนี้เราก็มี blog ที่ที่เป็นหลักๆ คือเป็นเป็นแอปรีวิวโดยเฉพาะเลย คือหมายความว่ารีวิวแอปพลิเคชันมือถือนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ยังยังมีแผนที่จะทำอย่างอื่นต่อ แต่ว่าต้องต้องรอติดตามดูครับ เขาอุบไว้ก่อนไว้ก่อน
เขาอุบไว้ก่อน
แมงโก้ทีวีก็ต้องขอยกนิ้วแล้วก็แสดงความยินดีนะคะ ให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านด้วยค่ะ คุณผู้ชมที่มี blog เป็นของตัวเองแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ตั้งหน้าตั้งตาอัพ blog กันอย่างสม่ำเสมอ ไม่แน่นะคะ ปีหน้าอาจถึงคิวคุณผู้ชมขึ้นมารับรางวัลก็ได้ค่ะ ธนชัยไม้มงคลถ่ายภาพทิวาพรเทศทิศแมงโก้ทีวีรายงานค่ะ
ที่สองคุณนะครับ ขออภัยที่ผมผิดอ่านชื่อผิดนะครับ